สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชูสุขจะมาสอนทุกคนทำธีมไลน์นะคะทำง่ายๆสามารถทำตามได้เลยนะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะให้ทุกคนเข้า Google และพิมพ์คำว่า creator.line.me นะคะเพื่อที่เราจะเข้าไปศึกษาคู่มือของธีมไลน์นั่นเองนะคะ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บแล้วนะคะ ให้กดคำว่าคู่มือ แล้วก็เลือกคำว่าธีมนะคะ ให้ทุกคนดูรายละเอียดและสิ่งที่ไลน์ต้องการนะคะสำหรับใครที่ใช้ Photoshop นะคะ เขาจะมี template ให้เรานะคะ ส่วนใครที่วาดใน iPad หรือโทรศัพท์เนี่ยให้กดตรงคู่มือการสร้างสรรค์แล้วก็รายละเอียดนะคะ ไลน์เขาได้ทำการ update ใหม่แล้วนะคะ เขาจะบอกไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเราควรอัพรูปอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ให้ทุกคนศึกษาหน้านี้อย่างละเอียดนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนมาเริ่มต้นไปกับชูสุขได้เลยนะคะ เดี๋ยวชูสุขจะสอนทุกวิธีแล้วก็บอกทริคต่างๆที่ควรรู้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน ร่างแบบคร่าวๆนะคะ อันดับแรกนะคะ ชูสุขขอแนะนำให้ทุกคนร่างแบบที่อยากจะทำออกมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเมนู ฉากหลังเมนู รูปหรือ icon ต่างๆนะคะ ให้ลองร่างออกมาก่อน ขั้นที่2นะคะ เราจะมาวาด icon ต่างๆกันนะคะ icon เนี่ยจะมีทั้งหมด 24 ตัวนะคะ จะเป็นรหัสผ่าน 8 ตัว โปรไฟล์ 2 ตัว ปุ่มเมนู 14 ตัวนะคะ โดยเราจะวาดใส่กระดาษขนาด 2048 คูณ 2048 พิกเซลนะคะ DPI 300 แล้วค่อยนำไปปรับกันอีกทีนะคะ มาเริ่มกันที่รหัสผ่านนะคะ ก็จะมีแบบเปิด 4 ตัวแล้วก็ปิด 4 ตัวนะคะ ทุกคนจะทำแบบไหนก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่ไอเดียของทุกคนเลย โดยเมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในกระดาษ iOS นะคะ ก็คือ 120 คูณ 120 นะคะ DPI 300 นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนคัดลอกมาวางในนี้ได้เลย และต่อไปนะคะก็จะเป็นของกระดาษ Android นะคะ ก็คือ 116 คูณ 116 นะคะ DPI 300 นะคะเป็นหน่วยพิกเซลนะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นโปรไฟล์นะคะ 2 ตัวก็จะเป็นแบบกลุ่ม 1 แล้วก็บุคคล 1 นะคะ คนนะคะเราจะทำเป็นเดี่ยวๆนะคะ ส่วนกลุ่มเราจะทำเป็น 2 ตัวขึ้นไปนะคะ จากนั้นเมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาใส่ในกระดาษ iOS นะคะ ก็คือ 240 คูณ 240 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นของ Android นะคะ ก็จะเป็น 247 คูณ 247 นะคะ หน่วยเนี่ยจะเป็นพิกเซลทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน DPI จะ 300 นะคะ ปุ่มเมนูนะคะก็จะเป็นอย่างสุดท้ายที่เราจะวาดกันในหมวดของ icon นะคะ จะมีแบบเปิด 7 ตัวแล้วก็ปิด 7 ตัวนะคะ ซึ่งแบบเปิดเนี่ยเราจะทำให้มันอลังการจากแบบปิดขึ้นมาเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคน เมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้นำมาใส่ในกระดาษ iOS นะคะ จะเป็น 128 คูณ 150 พิกเซล DPI 300 นะคะ 3นะคะจะเป็นฉากหลังเมนูนะคะ ซึ่งฉากหลังเมนูเนี่ยจะอยู่ตรงแถบด้านล่างสุดเลยนะคะ เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทำเนี่ยระบบจะใช้สี skin ที่เราได้เลือกนะคะ ส่วนคนที่ทำนะคะก็มาตั้งค่าหน้ากระดาษกันเลยนะคะ ก็คือจะเป็น 1472 นะคะ คูณกับ 150 พิกเซลนะคะ DPI 300 นะคะทุกคน เมื่อทุกคนตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ใช้ Procreate เนี่ย ให้เราจิ้มที่รูปประแจนะคะ คลิกคำว่ากระดาษนะคะ แล้วก็เส้นนำการวาดนะคะ ให้ทุกคนเลือกสมมาตรนะคะ เพื่อที่เวลาเราวาดเนี่ย ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ จะได้เท่าๆกันนะคะ ทุกคน และเวลาเอาไปเข้าในระบบไลน์เนี่ย รูปมันจะได้ต่อกันนั่นเองนะคะ ให้ทุกคนวาดได้เลยนะคะ จะเป็นรูปก้อนเมฆหรืออะไรก็ได้ตามที่ทุกคนต้องการหลังจากนั้นนะคะ เราจะบวกขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เอามาไว้ล่างสุดนะคะ เพื่อจะเทสีที่เป็นพื้นหลังของตัวแท็บนั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนไม่มั่นใจว่าตัวแท็บที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเหมาะกับ ตัว icon ที่เราทำไปหรือเปล่านะคะ ให้ลอง Copy มาวางดูนะคะ ว่าสีมันเนี่ยโดดเด่นกันประมาณไหน จะได้เปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะคะ อันนี้สีของเรารู้สึกว่ามันเข้มไปนิดนึง เราก็จะมาเปลี่ยนสีให้ตัวแถบด้านล่างกันนะคะ 4นะคะ จะเป็นรูปหลักนะคะ จะเป็นรูปที่แสดงอยู่ใน store นะคะ เวลามีคนมาค้นหาธีมของเราเนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้า store เลยนะคะ โดยรูปหลักนะคะจะมีของ iOS 200 x 284 พิกเซล Android 136 x 202 พิกเซล แล้วก็ Line Store นะคะ 198 x 278 พิกเซลนะคะ โดยเรานะคะจะวาดใส่กระดาษขนาด 2048 x 2048 พิกเซลนะคะ แล้วค่อยนำไปปรับใส่ในกระดาษตามที่ลายต้องการนะคะ คัดลอกรูปที่วาดเสร็จแล้วนะคะ ไปวางในกระดาษขนาดต่างๆนะคะ เมื่อทุกคนวาดเสร็จแล้ว ขอแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะใช้รูปหลักกับรูปฉากหลังห้องแชทเป็นรูปเดียวกันนะคะ ให้เราวาดส่วนที่ขาดหายไปให้เต็มนะคะ เหมือนรูปทางด้านซ้ายนะคะ จะมีส่วนที่ขาดหายไปตรงก้อนหินที่มีหญ้าอยู่นะคะ ให้เราวาดให้เต็มเหมือนรูปทางด้านขวานะคะ เวลาปรับขนาดเนี่ยจะได้สะดวก สุดท้ายนะคะจะเป็นฉากหลังห้องแชทนั่นเองนะคะทุกคน โดยฉากหลังห้องแชทเนี่ยเรามีวิธีการสร้างก็คือจะนำกระดาษทั้ง 3 ขนาดนะคะ มาซ้อนทับกันนะคะ แล้วก็นำรูปที่เราวาดนะคะ มาปรับขนาดตามนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ขั้นแรกนะคะให้เราตั้งค่าหน้ากระดาษของ iOS แนวนอนกันก่อนนะคะทุกคนจะอยู่ที่ 1482 คูณ 1334 พิกเซลนั่นเองนะคะทุกคน DPI เนี่ยเราจะตั้งอยู่ที่ 300 นะคะ ส่วนค่าสีเนี่ยก็จะเป็นแบบ RGB นั่นเองนะคะ จากนั้นกดสร้างนะคะ และให้ทุกคนเลือกสีเข้มๆนะคะ มาเทลงไปที่หน้ากระดาษได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาตั้งค่าหน้ากระดาษของ iOS แนวตั้งกันนะคะทุกคนจะเป็น 640 คูณกับ 1334 พิกเซลนะคะ DPI ก็จะเป็น 300 เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะให้เรากดสร้างนะคะ แล้วก็เลือกสีที่ต่างจากสีเมื่อกี้นะคะ มาเทลงไปที่หน้ากระดาษได้เลย สุดท้ายนะคะจะตั้งค่าหน้ากระดาษของ Android นะคะ จะอยู่ที่ 1,300 คูณกับ 1,300 พิกเซลนะคะ DPI 300 นะคะ อันนี้ให้เราเลือกสีที่ต่างจาก 2 อันแรกนะคะ มาเทลงในหน้ากระดาษได้เลยค่ะทุกคน เมื่อทุกคนนะคะ เทสีทั้ง 3 รูปเสร็จแล้วนะคะ ให้ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะคัดลอกหน้ากระดาษของ iOS แนวตั้งนะคะ ไปใส่ในหน้ากระดาษของ iOS แนวนอนนั่นเองนะคะทุกคน คัดลอกและนำมาวางในหน้านี้ได้เลย ต่อไปนะคะเราก็จะไปคัดลอกหน้ากระดาษของ Android นะคะ ที่เราได้เทสีไว้เนี่ยคัดลอกมาเลย และนำไปวางในหน้ากระดาษของ iOS แนวนอนนะคะทุกคน เมื่อเรามาวางกันแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นกระดาษอยู่ 3 อันที่ซ้อนทับกันอยู่ใช่ไหมคะทุกคน จากนั้นนะคะให้เรา นำรูปที่เราได้วาดเตรียมไว้ที่ต้องการจะทำเป็นฉากหลังห้องแชทเนี่ยนะคะ คัดลอกแล้วนำไปวางในกระดาษ3สีที่เราได้เทสีไว้นะคะ เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเลื่อนรูปที่เราได้วาดไว้เนี่ยอยู่อันเกือบล่างสุดเลยนะคะ จากนั้นเราจะลดความทึบอันสีม่วงแล้วก็อันสีเขียวนะคะ ให้เหลือน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นรูปที่เราวาดไว้นั่นเอง จากนั้นให้เราทำการย่อรูปที่เราวาดไว้นะคะ ให้อยู่ในกรอบของเส้นสีม่วงนะคะ จะเป็นขนาดของ iOS แนวตั้งนั่นเองนะคะ ในกรอบเส้นสีม่วง ส่วนสีส้มนะคะจะเป็นขนาดของ Android และสีแดงอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นขนาดของ iOS แนวนอนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเปิดอีก layer เพื่อที่จะเติมเต็มส่วนของฉากหลังให้มันเต็มนะคะ โดยอันนี้เราจะเทสีเขียวแล้วก็สีฟ้าลงไปนะคะ เหมือนที่เราบอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครต้องการจะทำรูปหลักกับรูปฉากหลังเนี่ยเป็นรูปเดียวกันให้วาดส่วนที่ขาดหายให้เต็มไปนะคะ เพื่อที่เวลาเราคัดลอกมาใส่ตรงนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องมาวาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็แค่เทสีไปก็จะเสร็จเลยนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะให้เราคัดลอกหน้ากระดาษอันนี้นะคะ เป็นของ iOS แนวนอนนะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่ในหน้ากระดาษของ Android นะคะ คัดลอกแล้วก็นำมาวางในหน้ากระดาษของ Android ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเติมส่วนข้างล่างกับข้างบนที่ขาดหายไปนะคะ ให้เต็ม ถ้าเราไม่เติมสีลงไปเนี่ยอาจจะทำให้งานของเรานะคะ ไม่ผ่านก็ได้นะคะทุกคน โดยเราจะส่งเนี่ยจะเป็นของ Android แล้วก็ iOS แนวนอนเท่านั้นนะคะ เราจะส่ง2รูป จากนั้นนะคะให้ทุกคนตั้งชื่อไฟล์งานไว้ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เซฟเป็น PNG ทุกไฟล์เลยนะคะทุกคน ตั้งชื่อเอาที่เราเข้าใจได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะมาส่งงานกันเลยนะคะทุกคนให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บ LINE นะคะ คลิกลงทะเบียนและเลือกคำว่าทีมนะคะ จากนั้นก็ใส่ชื่อคำอธิบายอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราจะติ๊กเข้าร่วม LINE สติกเกอร์พรีเมียมนะคะ ถ้าทุกคนอยากจะจำหน่ายในราคาที่ต่ำนะคะ ตรงพื้นที่จำหน่ายเนี่ยให้คลิกประเทศญี่ปุ่นเอาออกไปเลยนะคะ ถ้าใครมีเอกสารที่ต้องการจะแสดงลิขสิทธิ์ก็ใส่ลงไปได้เลย อันนี้เราจะกดบันทึกนะคะ แล้วก็จะกดไปที่รูปธีม กดแก้ไขนะคะ อันนี้เราก็จะมาเพิ่มรูปต่างๆ ที่เราได้วาดกันไว้แล้วนะคะ ทุกคน เขาจะขึ้นหัวตัวสีเทาๆไว้บอกหมดเลยนะคะว่าช่องไหนใส่รูปอะไรใส่อะไรยังไงนะคะ ก็ให้ทุกคนอัปโหลดให้เรียบร้อย ใครจะทำเป็นไฟล์ซิปมาอัปโหลดก็ได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองเช็คดูนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยให้เรากดต่อไปได้เลย จากนั้นนะคะมาเลือกสี skin กันเลยนะคะ อันนี้มีให้เลือกหลายสีมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ให้เราติ๊กที่กำหนดสีวอลเปเปอร์ในหน้าจอแชทนะคะ จะเลือกดูดสีหรือว่าจะพิมพ์โค้ดสีของเราก็ได้ ถ้าเราไม่เลือกนะคะ พื้นหลังของเรามันก็จะไม่เต็มนะคะ ในหน้าจอแชทเนี่ยมันก็จะสีโดดอยู่ประมาณนี้นะคะ หรือจะเป็นสีขาวไปเลย จากนั้นให้เรากดต่อไปนะคะ มาที่ราคาเราจะเลือกราคาต่ำสุด แล้วก็กด Preview นะคะ ลองดูหน่อยนะคะว่าธีมที่เราสร้างเป็นไง จากนั้นกดคำขอแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ายินยอม แล้วก็ส่งคำขอได้เลยค่ะ เมื่อส่งคำขอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่การจัดการผลงานเลือกธีมนะคะ มันก็จะขึ้นว่ารอพิจารณานะคะ ถ้าธีมผ่านการตรวจแล้วเนี่ยก็จะขึ้นว่าอนุมัติอย่างนี้นะคะ ให้เราเข้ามาเปิดจำหน่ายได้เลยนะคะทุกคน และก็รอประมาณ 1-2 ชั่วโมง ธีมก็จะอยู่ที่หน้า store แล้ว จบแล้วนะคะสำหรับการสอนทำธีมไลน์ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถ comment ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชูสุขด้วยนะคะ